สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ธนกร นิพาพร พัชรพงศ์ทองดี พระอาทิตย์ขึ้น สวัสดีทุกๆท่านนะคะ อาอาซอไนจันทนิมิตร สวัสดีค่ะ วันลบ <laughs> มาเรียนอ่านออนไลน์กันแม่ มาเรียนกับกูไง มาเรียนกับกูกูสอนยังมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า <laughs> เขาบอกครูสอนไม่รู้เรื่อง ครูสอนไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ accent ก็ไม่ได้ I love you <laughs> มาวันนี้จะมาสอน The Thief ตู้ปันสุข The Thief ฮีขโมย <laughs> มาดูกันค่ะ I give you show him. He are the thief. He are the thief. He thief. He thief. He thief. <laughs> He is a ขโมย a ขโมย He is a เห็นแก่ตัว a เห็นแก่ตัว He is เห็นแก่ตัว He is เอาไปหมดเลย He is here. He is here. เฮียมากๆค่ะเฮียมากๆค่ะ <laughs> He is very here ค่ะ He is very here ค่ะ He is เอาไปหมดเลยค่ะ <laughs> He is เห็นแก่ตัว He is very เห็นแก่ตัว โอ้ he is ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ he is หยิบอะไรวะ ไอเฮีย ไอเฮีย He is ขโมย He is ขโมยอ๋อในนี้มันไข่นี่วะ He is ทำไข่แตกแล้วไม่เอาไป ไอเฮีย He is ไปแล้วค่ะ He is ไปแล้วค่ะ
ดูมันทำ ไอ้เวรเอ๊ย
He is ไอเวน He is ไอเวน ไข่แตกแม่งไม่เอาไปด้วยนะคุณผู้ชม อุตส่าห์เหลือไข่แตกมันปากกูเป็นเหี้ยอะไรวะตรงเนี้ย เป็นเริ่มแล้วว่าเป็นอะไรวะต้องทายาหม่องเลยนะ อืม ใช่เห็นแก่ตัวสุดๆ He is very เลว <laughs> He is very เหี้ยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> วันนี้สอนภาษาอังกฤษกันนะคะ He is ไอนาดาน แม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> Go to home แล้วไอเหี้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> อันนี้ต้องไปถึงประยุทธ์เลย ส่งคลิปแชร์ไปเลยค่ะ แชร์ไปให้ถึงประยุทธ์เลย ให้ประยุทธ์รู้เพราะประยุทธ์บอกว่า ต้องติดกล้องวงจรปิด ไอ้พวกเลว <laughs> He is very เหี้ยจังค่ะ He is เหี้ยจริงๆค่ะ